สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube ช่องผมนะครับ ก่อนชมคลิป ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมา ทำการทดลอง บอนดำกับบอนนานะครับ มาปลูกไว้ในกระถางเดียวกันนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ผมทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางครับว่าการทดลองนี้มันได้ผลหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมา เอาบอนนาที่เราเอามาโยนทิ้งครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่ปลูกครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าเขายังเกิดอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทำการทดลองครับ ว่าเขา จะรอดอยู่หรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับผม ที่อยู่หลังบ้านนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่ปลูกนะครับ เพราะมัน ปลูกไปแล้วก็ เหมือน มันจะเยอะเปล่าครับ ผมก็เอามาทิ้งนะครับ อ๋อ เพื่อนๆครับ มันยังรอดอยู่ครับ นี่ครับผม ตอนนี้เช้ามันก็มืดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บมานะครับผม เราเอามา3ต้นเลยนะครับ มันเกือบตายแล้วนะครับผม เพราะไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการทดลองเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะพาเพื่อนมาทดลองนะครับ บอนนานะครับผม แล้วก็บอนดำแบ็กเมจิกนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะทำการปลูกในกระถางเดียวกันนะครับ เพื่อให้รากมันพันกันนะครับเราจะดูการเปลี่ยนแปลงของ ใบบอนนานะครับ เขาจะกลายเป็น แบ็กเมจิกได้ไหมครับผม นี่ครับ อันนี้ฝั่งบ้านเพื่อนๆเขาเรียกชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ นี่ลักษณะต้นของเขาก็ มีหัวครับ แล้วก็ มีไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง2แบบนะครับ แบบที่1ก็จะนำมาปลูก ในกระถางเดียวกันแบบนี้นะครับ เราจะลองสังเกตดูว่า บอนนาตัวนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับผม แบบที่2ก็ เราจะเอาไหลนะครับ นี่นะครับ ของบอนนานะครับผม มาเสียบกับ ไหลแบ็กเมจิกนะครับเนี่ยที่เขาจะเริ่มมีใบนิดหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้เป็นไหลของแบ็กเมจิกที่ผมชำไว้นะครับเราจะลองมาเสียบเราจะทำเป็น2วิธีนะครับเราจะดูว่าวิธีไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับ EP นี้นี่ก็จะเป็น EP ที่1นะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเป็น EP ที่2ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำนะครับ อันดับแรกแล้วก็ ปลูกรวมกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวล้างใส่กระถางนี้เลยครับผม รากเขาเยอะมากครับแบ็กเมจิก เดี๋ยวผมจะล้างให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ รากเขาเยอะมากครับผมนี่ก็เป็นไหลของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะมี4ไหลนะครับที่ผมตัดไปนะครับ1 2 3แล้วก็นี่ไหลสุดท้ายครับผม นี่เป็นใบนะครับ นี่รากเขาครับ เหมือนรากบัวเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมา ทำการพันนะครับแล้วก็ไว้ในกระถาง อันเดิมนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็แกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อนนะครับ ส่วนดินนะครับเราจะใช้เป็นดินเหนียวนะครับผมเนี่ยเป็นดินเหนียวนะครับ เอาเลยครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ แบบนี้นะครับผม พันเลยครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการทดลองนะครับมันอาจจะเกิดเป็นจริงก็ได้ครับหรือไม่เป็นจริงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองตามที่เพื่อนๆแนะนำมาครับเผื่อเพื่อนๆ เขาอยากรู้ว่าวิธีนี้มันมีผลเป็นไปได้หรือเปล่าหรือมันไม่เป็นจริงนะครับ ผมก็จะนำมาทำให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ ก่อนนะครับว่าเขาจะกลายเป็นแบบไหนนะครับ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ทำการลงปลูกเลยครับผม ครับผม เป็นดินเหนียวนะครับเพื่อนๆทับไปเลยครับ นี่ครับผม ไม่ต้องกลัวครับไหลเขาจะแทงทะลุดินเหนียวมาแล้วครับ ครับวางไปเลยครับ ผมจะเอาอะไรมาผูกนิดนึงนะครับ ครับผมจะยึด ต้นให้มัน ไม่ให้มัน ให้อยู่ด้วยกันนะครับผม ก็เพื่อนๆมีวัสดุอะไรเชือกอะไรก็ได้ครับ ผมใช้เป็นลวดอันนี้นะครับผม แค่ประคองให้มันอยู่ ด้วยกันแค่นั้นนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนวันที่นะครับ ครับผมวันนี้ก็เช้าวันที่26นะครับผม ปักไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็นำไปวางไว้ตรงแดดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเขาตายยากครับขนาดผมเอาไปโยนทิ้งตั้งนานเขายังมีชีวิตรอดได้นะครับ ขออนุญาตยกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ก็ไว้ในแดด 100% เลยนะครับผมเดี๋ยวผม จะดูการเปลี่ยนแปลงของใบสีเขียวเนี่ยครับผม ว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมกันนะครับ ส่วนวิธีที่2แล้วก็จะนำไหลกับไหลนะครับ มาพันด้วยกันนะครับเป็นต้นเดียวกันนะครับว่า ต้นเนี้ยเขาจะดำไหมนะครับผม เดี๋ยวเราแกะดูตรงข้อเขาก่อนนะครับ เราจะทำไปพร้อมกันนะครับ2วิธีในคลิปเดียวกันนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเกิด ตาสีเขียวตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ ครับผม นี่ครับได้แล้วครับผม นี่ก็จะเป็นบอนดำแบ็กเมจิกนะครับ ที่เราตัดชำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะปาดเนื้อเยื่อข้างบนนะครับ แล้วมาประกบกันแล้วก็พันนะครับผม อันนี้ก็มีดง่ายๆนะครับ ทุกครั้งก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ นี่ครับผม ปาดประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมจะเอาแบบนี้เลยครับผม แล้วก็เอาอันนี้ปิดอีกทีหนึ่ง ถ้าแบบนี้เขาเน่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราอยากรู้ว่า เส้นสีดำนี้ครับจากแบ็กเมจิกนะครับมันจะวิ่งมาฝั่งบอนนาหรือเปล่าครับผม อยากรู้เนื้อเยื่อ ของเขานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพันเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับถุงพลาสติกหา ตามบ้านได้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อก็ได้ครับผม อันนี้ก็พันยากหน่อยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 1นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไปเลยครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต EP ที่2ให้ ดูนะครับผม จะได้ไม่พลาดนะครับ อันนี้ถ้า EP ที่2ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็จะบอกมีนะครับ เพื่อนๆก็นำไปทำตามแต่ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องไปทำตามให้เสียเวลานะครับผม นี่นะครับ เราจะมาดูใบนี้นะครับผมที่เป็นฝั่งบอนนาที่เป็นสีเขียวครับเขาจะมีสีดำหรือเปล่าครับหรือเขาจะกลายเป็น แบ็กเมจิกกายครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบ็กเมจิกนะครับ เราจะนี่ครับฝังไปเลยกระถางเก่านะครับผม ขออนุญาตตัดอันนี้ออกนิดหนึ่งครับ นี่ครับฝังรากไปเลยครับ ครับผมประมาณนี้ครับผมไม่ต้องไปฝังลึกนะครับ เพราะยังไงเขาก็เกิดอยู่แล้วครับผม นี่ครับผมก็เป็น2วิธีที่ผมนำมาทำเพื่อนๆดูนะครับผม นี่ต่อไปก็ไปวางไว้ ผมจะเลือกวางที่มีน้ำในอ่างครับให้อยู่น้ำประมาณนี้ครับผมแล้วก็วางไว้ให้เขาชุ่มชื่นตลอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการทดลองครับนำบอน แบล็กเมจิกกับบอนนามาปลูกรวมกันวิธีที่1ครับวิธีที่2ก็ นำมาเสียบในรากในไหลเดียวกันนะครับผม เป็น EP ที่1นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยฝากกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด EP ที่2เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับผมเป็น EP ที่2ครับ ผมจะอัปเดตแค่ EP ที่2เฉยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ